เอ๊หมดครับ ถ้าเดี๋ยวเราจะเจอผู้กำกับเนี่ยเราจะรายงานว่าไงนะครับหมวด
ก็ไม่ต้องบอกอะไรเขาเนี่ยก็ไอ้พวกคนเร็วๆตายไปได้ก็ดีแล้วนี่หว่า
ถูกต้องแล้วจ้ะหมวดโบ้ ที่คนเลวๆมันก็สมควรตายและลูกหนี้ก็ควรจะใช้หนี้เจ้าหนี้ด้วย นี่ไม่ต้องมาทำเป็นเฉยเลยนะจ่ายมาซะดีๆทั้งต้นและดอกของฉันหมื่นสองฉันห้าพัน
ของฉันน่ะสี่พันอย่าง
โอ้โอเคโอเคพอแล้วเดี๋ยวก่อน ที่ก็ยังไม่มีอะเข้าใจไหมเดี๋ยวก็หาให้อยู่ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่จะรีบเอาไปให้อะ
คราวนี้ถ้าไม่มีให้ฉันนะฉันจะไปฟ้องผู้กำกับ
โอ้เชิญเลยครับตามสบายอยากไปฟ้องก็รีบๆไปฟ้องเลยแต่จะบอกอะไรให้ฟังนะว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ผมเนี่ยมีเงินมาคืนคุณได้เร็วขึ้นหรอก
ไป
เออเจ๊เจ๊เจ๊
อะไรอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเจ๊ฟ้องผู้กำกับเสร็จแล้วเนี่ยเจ๊ช่วยบอกด้วยนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะได้ไปเข้าไปบอกผู้กำกับว่าพวกเจ๊เนี่ยเป็นพวกปล่อยเงินกู้นอกระบบ เรียกดอกเบี้ยสูงสูงขูดรีดคนจนนี่ผู้กำกับเขากำลังตามหาตัวอยู่เลยนะ
เฮ้ยเอาไงดีอะ เอองั้นฉันไม่ไปฟ้องก็ได้
โอ้โหเจ๊มันก็แค่นี้แหละเดี๋ยวมีเงินนะรับรองเอาเงินไปใช้ถึงที่เลย
คราวนี้รอดตัวไปนะแต่ยังไงก็หนีไม่พ้นฉันจะมาเฝ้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 าทุกวันทุกวันทุกวันจนกว่าฉันจะได้เงินคืนจำไว้นะ
โอเคโอเคเอาตามสบาย
ดีเจ๊ถ้าได้อยู่เป็นเพื่อนกันที่โรงพัก แม่หมดครับ เรื่องคนร้ายเนี่ยผมคงต้องปล่อยให้หมวดเป็นคนจัดการนะครับแต่ว่าเรื่องเจ้าหนี้เนี่ยมันของผมเลยครับหมวด
อ่าเข้าใจเก่งเอาไปคุยได้เอาให้เต็มที่เลยไป
ได้ครับหมวดครับเชิญครับหมวด
คุณยิงเข้าไปได้ยังไง ตัวประกันยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดคุณยิงพลาดไปโดนตัวประกันเข้ามันจะเป็นยังไง หมวดวุฒิเขากล่อมจะสำเร็จอยู่แล้ว
แต่ผมไม่เข้าใจไงครับผู้กำกับ ทำไมเราต้องไปเสียเวลาคุยกับพวกคนชั่วๆพวกนี้ด้วยก็ยิงมันไปสิครับโป้งแค่นี้ให้มันตายไปเรื่องมันก็จบหมดแล้วอะ
แต่มันไม่ใช่ทุกคดีนะหมวด แต่นี่หมวดเล่นวิสามันมันทุกคดีแบบนี้มันก็เจ๊งเลยสิ มันตายไป แล้วเราจะสาวถึงตัวการได้ไหม ผมไม่รู้จะทำยังไงคุณดีนะ คุณถึงจะพูดรู้เรื่องเหมือนลูกน้องคนอื่นๆบ้าง
ก็ผมไม่ใช่คนอื่นนี่ครับผู้กำกับ ผมจะเป็นกับผมแบบเนี้ยเอาไว้ผมทำงานพลาดดีกว่าแล้วผู้กำกับค่อยมาด่าผมตอนนั้นนะ
คุณฝีมือดีผมไม่เถียง แต่คุณชอบใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
อ่ะแล้วถ้าเกิดพวกมันมาใช้กำลังกับ
อาพอแล้วพอแล้วหมวดคุณไม่ต้องพูดอะไรละ ผมมีคดีสำคัญให้คุณทำ มันเป็นมือระเบิดรับจ้าง มีหมายจับอยู่หลายคดี ฉายาของมันน่ะ เอส ซี โฟร์ มันกบดานหนีคดีอยู่เกือบปี แล้วตอนนี้สายรายงานมาว่ามันมาโผล่หัวอยู่ที่กรุงเทพ แล้วมันจะไประเบิดที่งานนี้ด้วย คุณต้องจับมันให้ได้ แต่ผมต้องการตัวมันเป็นๆนะ และที่สำคัญ งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
แม่ใครนะเกินนี่ผมอยากจะร้องเพลงฝนเดือนหกเนี่ย
ทำไมครับ
ใครพอจะทำ sound ให้ได้บ้าง
นี่ซาวนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ไอ้ท็อปทำได้
ทำเตาได้ครับ
ช่วยทำ sound ให้หน่อย
ได้ฮะ
ผมจะร้อง
เป๊ะเลยเตาเนี่ย
อ่ะดนตรีดนตรี
โอเค
พอพอเลยนะ
ครับผม สาวสาว
อ้าว
สาวสาว สาวสาว
อย่างเข้าสาวสาว อะไรของคุณเนี่ยคุณท็อป
เอ้าเมื่อกี้ทำอะไรทำเตาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทำสาวอย่างนั้น
ทำเตาไหน
ทำเสียงกบเสียงกบ
ผมไม่เป็นเลยครับ
ไม่ถูกไม่เป็นเข้ามาทำไม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไร
เมื่อกี้ผมไปแวะหาหลวงพ่อมา
เอาเป็นไงเป็นไง
อ้าวได้ของดีมา
ได้ของดี
หลวงพ่อให้มาสองตัวเต็มเต็ม
โอ้ยเลขเด็ด
ลูกหมา
ๆเอามาทำไมลูกหมา
เอามาเลี้ยงมันจะให้คุณ
อ๋อให้คุณกับตัวเรา
ให้คุณมีภาระเพิ่มขึ้น
มาเล่นสนุกสนานคึกคืนกัน
โอ้โห สนุกสนานมากนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห ผ่านไปนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับโอ้ผ่านไปนะครับจากตลกคณะสามกึ่งนะครับเรียกเสียงฮาผ่านพ้นกันไปนะครับและช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปครับถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย ขอจุงมือสายตาอสูงเกียรติของทุกท่านมาพบความสวยงามเหนือจินตนาการด้านหน้าเวทีเวลาที่ทุกท่านรอคอยศิลปินเสียงดียอดนิยมที่ทุกท่านรอกันถึงขนาดนี้ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับ ต้อนรับลูกโซ่จิราภา
โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอมเพียงเสกคาถาหาแฟนอยากมีคนควงแขนอยากมีแฟนเคียงข้างพวกเศรษฐี ที่มีกระตังนายแบงค์นายห้างลูกก็ไม่รังเกียจ ตำรวจทหารไม่พันไม่พ้นถ้ามีมาสนก็ถือว่าเป็นเกียรติจะเป็นคุณหมอหนูก็ไม่ซีเรียสหนูไม่รังเกียจที่จะคบ เป็นแฟน แต่ต้องอยู่กับหนู เหมือนกับหูคู่แว่น รักเดียวเหนียวแน่น ห้ามมีแฟนหลายคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอมเพียงเสกคาถาหาแฟนอยากมีซูเปอร์แมนมาเป็นแฟนชิดไกล แบบทาซานก็น่าสนใจ
ไอ้นั่นมันแปลกๆนะพ่อ ดูไม่น่าไว้ใจ
หุ่นดีจะตายทั้ง perfect เซ็กซี่
เออเออ จับตาดูไว้ ถ้าไม่ชอบมาพากลแล้วก็
แบบว่าแบรดพิต
รีบบอกนะ ครับ
เดวิดเบคแฮมมาจีบมาแจมจะแง้มใจรอพี่ถ้าเป็นก๊อฟไหมก็กรี๊ดตายละสิหนูคง happy ที่ได้คบเป็นแฟน แต่ต้องมีรักแท้ แน่มันก็แช่แป้ ไม่งั้นหนูจะแช่ง ให้หน้าแข้งไม่มีคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน แต่ต้องมีรักแท้ แน่มันก็แช่แป้ง ไม่งั้นหนูจะแช่ง ให้หน้าแข้งไม่มีคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน ช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวย
อ้าว หมวด มายืนอึ้งเลยตรงนี้แหละครับเนี่ย
เป็นแฟนสักคน
อึ้งอะไรจ้ะ ก็มายืนตรวจความเรียบร้อยแถวเนี้ยทำไม
อันแน่มาดูนักร้องสิครับ
เดี๋ยวก็โดนเติบหรอกจ๋า
อ้าว
นี่ ข้างนอกนี่พื้นที่ทั้งกว้างอ่ะไปดูแลดิข้างในนี่เดี๋ยวผมดูเอง
ครับผม
ไปดิ
โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอปฏิโทโทโทปฏิถวยถวยถวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน
วันนี้นะครับเราขอนะครับแนะนำนักร้องอีกหนึ่งท่านครับนักร้องคนนี้นะครับเป็นนักร้องขวัญใจมาลัยแบงค์ยี่สิบ และเธอคนนี้ครับเป็นนักร้องมามืดเสียงก้องฟ้าขอเสียงปรบมือต้อนรับกับแก้วตาดวงจิต
ถ้าฉันได้เป็นดาราที่อยู่ในจอทีวี คงจะเท่ดีเพราะหุ่นเราไม่เหมือนใคร ตาก็มีเสน่ห์ดูเก๋ไปอีกสไตล์ใครเห็นก็ยกนิ้วให้ไปทางไหนมีแต่คนมอง
ฉายาของมันน่ะแอสซีโฟ
ส่วนใสเคยวัดพอดีสามหกยี่สี่แค่นี้พอได้ทรงผมแล้วก็ตัดให้สั้นจากเมื่อก่อนนั้นและเคยทำไฮไลท์น้องนุ่นหรือว่ากบสุวนันท์วันนั้นเจอกันแล้วทำหน้าสงสัยท่าทางที่ว่าโก
นี่ลูกโป่งเหรอพี่
ก็ยังไม่มี เรื่องนี้คนรอบข้าง อยู่อย่างนี้ มีความสุขไปวันวัน ใครจะมาที่ฉันก่อนนั้น ถ้าฉันได้เป็นดารา จะถ่ายหนังสือโพธาให้รู้ว่านี่ไผเป็นไผ